ครับท่านผู้ชมครับถ้าที่ดินของท่านไม่มีทางเข้าออกนะครับหรือจะขายก็ไม่ได้ราคานะครับหรือมีทางเข้าแต่มันไม่สะดวกนะครับหรือจู่ๆนะครับมีเจ้าของที่ดินแปลงข้างหน้ามาปิดทางเรา เราจะมีวิธีการทำอย่างไรและเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรครับ ครับท่านผู้ชมครับในเรื่องของภาระจำยอมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตราหนึ่งสามแปดเจ็ดได้กำหนดเอาไว้แบบนี้ครับว่าอสังหาริมทรัพย์อาจจะต้องตกอยู่ในภาระจำยอม อันเป็นเหตุให้เจ้าของต้องยอมรับกรรมบางอย่างครับซึ่งกระทบถึงทรัพย์สินของตนหรือต้องงดเว้นการใช้สิทธิ์บางอย่างอันมีอยู่ในกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นเพื่อประโยชน์แก่อสังหาริมทรัพย์อื่นครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องภาระจำยอมกันนิดหนึ่งนะครับส่วนใหญ่แล้วเรื่องภาระจำยอมเนี่ยเรามักจะนึกถึงทางภาระจำยอมใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเรื่องของภาระจำยอมเนี่ยมันเป็นเรื่องอื่นก็ได้อย่างเช่นอ่ะเรื่องทางเนี่ยพวกเรารู้จักกันดีนะครับอาจจะเป็นเรื่องทางด้วยเรื่องภาระจำยอมเรื่องท่อระบายน้ำเรื่องระบบสาธารณูปโภคเรื่องไฟฟ้าประปาสามารถผ่านได้ครับก็หมายความว่าต้องจำยอมให้ที่ดินแปลงข้างในเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่เราอ่ะยอมลดสิทธิ์หรือถูกจำกัดสิทธิ์บางอย่างเราอาจจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ในที่ดินของเราได้อย่างเต็มที่เหมือนกับที่เรามีกรรมสิทธิ์นะครับ แล้วการที่เราไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งในที่ดินแปลงของเราก็ได้นะครับแล้วการที่เราถูกจำกัดสิทธิ์แบบนี้มันเป็นไปเพื่อประโยชน์กับที่ดินแปลงอื่นครับผมอาจจะไม่ใช้คำพูดเรื่องกฎหมายนะครับคำว่าภารยทรัพย์กับสามายทรัพย์เนี่ย ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากที่ดินอาจจะสองแปลงสามแปลงสี่แปลงก็ได้นะครับที่อาจจะมีสิทธิ์นะครับมาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราเหมือนเราถูกจำกัดสิทธิ์บางอย่างนะครับไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรือเราไปทำความตกลงอะไรกับเขาอันเนี้ย ทำให้ที่ดินแปลงข้างในได้ประโยชน์ครับอาจจะเป็นเรื่องทางเดินเรื่องท่อระบายน้ำเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาเรื่องระบบสาธารณูปโภคต่างๆได้หมดเลยครับ และแม้กระทั่งที่ดินแปลงข้างในนะครับอาจจะมีทางออกทางอื่นนะครับแต่เขาก็จะสามารถออกทางของเราก็ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับว่าเรื่องภาระจำยอมเนี่ยจะต้องออกไปสู่ทางสาธารณะเสมอไปนะครับบางทีก็ไปออกสู่คลองอาจจะข้ามคลองไปสู่ที่ดินแปลงอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับว่าแปลงข้างหลังเนี่ย ที่ได้ประโยชน์จากที่ดินแปลงของเราเนี่ยเขาได้ประโยชน์โดยวิธีไหนแบบไหนบ้างนะครับมีกี่วิธีมีประเภทไหนบ้าง ครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าเรื่องของภาระจำยอมเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับที่ดินอย่างน้อยสองแปลงขึ้นไปครับก็หมายความว่า สมมุติว่าภาระจำยอมอันนี้จะออกไปสู่ทางสาธารณะนะครับ ทาง ก็มีที่ดินอยู่สองแปลง อันนี้เรียกว่าแปลง A กันแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลง B อ่า ทีนี้แปลง B เนี่ย ต้องการได้ภาระจำยอมตรงนี้เพื่อออกมาทาง มาถึงทางสาธารณประโยชน์นะครับทีนี้การที่จะ ได้ภาระจำยอมตรงนี้ ของแปลง B เนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องทางออกอย่างเดียวครับภาระจำยอมเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของทางก็ได้ บวกท่อท่อระบายน้ำบวกประปา บวกไฟฟ้าก็ได้ นะครับ ทีนี้วิธีการก็คือเพราะฉะนั้นเรื่องของภาระจำยอมเนี่ย อาจจะเป็นข้อตกลงก็ได้ครับว่าเจ้าของที่ดินแปลง A กับแปลง B มาตกลงกันครับการตกลงกันนั้นน่ะอาจจะมีค่าตอบแทนหรือไม่มีก็ได้ สมมุติว่าเจ้าของที่ดินแปลง B อยากจะขายแต่ว่าราคามันต่ำเหลือเกินครับ เพราะมันมีมันไม่มีทางเข้าเป็นที่ตาบอด ก็เลยมาคุยกับเจ้าของที่ดินแปลง A บอกว่า ขอจดภาระจำยอม โดยมีค่าตอบแทนครับโดยมีค่าใช้จ่ายให้กัน แต่ไม่ต้องการให้เป็นสาธารณประโยชน์ ต้องการแค่ให้แปลง B มีทางออกทางเข้ากำหนดไว้เลยกี่เมตรนะครับเพื่อที่จะแปลง B สามารถทำธุรกิจได้อย่างเช่นกำหนดทางแปดเมตรอยากให้มีท่อประปาไฟฟ้าต่างๆระบบสาธารณูปโภคเข้าถึงที่ดินแปลง B ก็มาตกลงกันโดยมีค่าตอบแทนอย่างนี้เรียกว่ามีสัญญาครับไปจดทะเบียนเป็นภาระจำยอมได้เลยนะครับทำให้ที่ดินแปลง B มีมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเวลาขายก็ได้ราคาสูงขึ้นหรือสามารถทำธุรกิจทำบ้านจัดสรรอะไรก็ได้ครับเห็นไหมครับว่าการจดภาระจำยอมเนี่ยเกิดประโยชน์ครับนาย A ก็ได้เงินเป็นค่าตอบแทนครับก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็เป็นวิธีการที่นาย A กับนาย B มาตกลงกันโดยมีค่าตอบแทนครับนาย A ก็จดทะเบียนครับมีแผนที่เรียบร้อยระบุเลยครับว่า ที่ดินแปลง A เนี่ยตกเป็นภาระจำยอมของที่ดินแปลง B ในเรื่องของทางท่อระบายน้ำประปาไฟฟ้าโทรศัพท์หรือเรื่องอื่นๆอีกก็ได้ แล้วแต่จะคุยตกลงกันทีนี้วิธีการที่สองครับ นาย A ไม่เคยมาดูที่ตัวเองเลยนะครับนาย B ใช้เส้นทางเนี้ยเข้าออก มาเป็นระยะเวลาสิบปีแล้วไม่นาย A ไม่เคยยินยอมฮะนาย B ใช้อย่างปรปักษ์เลยก็คือหมายความว่าไปผ่านเข้าออกโดยพลการเลยไม่เคยบอกนาย A ให้ทราบ เรียกว่าคล้ายๆกับการครอบครองปรปักษ์นะครับเมื่อครบกำหนดระยะสิบปีแล้วนาย B สามารถยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับให้สั่งให้ที่ดินส่วนนี้ของนาย A ตกเป็นภาระจำยอมของแปลง B ครับทีนี้มันมีข้อกำหนดเรื่องหนึ่งของภาระจำยอมที่แตกต่างจากสิทธิ์อื่นๆนะครับก็คือตัวภาระจำยอมเนี่ยมันเป็นทรัพย์สิทธิ์ที่ไปติดกับตัวทรัพย์ครับ ก็หมายความว่าพอไปติดกับตัวทรัพย์ ทีนี้เมื่อติดกับตัวทรัพย์เมื่อทรัพย์สินแปลงใดได้มีการโอนเปลี่ยนมืออย่างเช่นนาย เอ ขายนายกนายขอนายคอนาย บี ก็ขายต่อไปอีกนะครับ ภาระจำยอมตรงนี้มันติดไปด้วยครับก็คือคนที่มาซื้อก็ได้ด้วยครับก็ได้ไปตามสถานะนี้เลยนะครับไม่ต้องมาจดภาระจำยอมใหม่อะไรทำใหม่อีกนะครับก็หมายความว่ามันติดไปกับตัวทรัพย์อ่าทีนี้มาดูตัวอย่างกรณีที่นายบีนี่ได้แบ่งที่ดินครับ เออแบ่งเป็นสามแปลงแบบเนี้ย อาจจะโอนให้กับนายกนายขอ นายบีอาจจะอยู่ตรงนี้หน่อยนึง นายกนายขอก็มีสิทธิ์ใช้ทางตรงนี้ด้วยนะครับอ่าใช่ไหมครับนายกนายขอก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในที่ดินแปลง B แล้วก็ผ่านมาถึงที่ดินแปลง A ด้วยเพราะ เจ้าของที่ดินแปลง B เดิมเนี่ยแปลงใหญ่เนี่ยได้จดทะเบียนภาระจำยอมไว้แล้ว ทีนี้เจ้าของที่ดินแปลง A สมมุติขายให้นายจัน นายจันก็ไปปิดทางไม่ได้ครับนายจันก็ต้องรับภาระนี้ไปทั้งหมดครับอ้าวทีนี้สมมุติอ่ะนาย A แบ่งแบ่งขายบ้างแบ่งขายบ้าง ขายให้นายอังคาร นายอังคารกับนายจันก็ไปปิดทางไม่ได้ครับเพราะเดิมทีนาย เอ เคยจดภาระจำยอมแปลงใหญ่ไว้ให้กับนาย บี เพราะนั้นสถานะของภาระจำยอมก็ยังคงอยู่อย่างเดิม เห็นไหมครับท่านผู้ชมเรื่องภาระจำยอมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะจดแล้วมันไม่หายไปฮะแล้วมันก็ติดตกไปกับตัวทรัพย์ตัวทรัพย์จะไปแบ่งกี่แปลงก็ติดตกติดไปตลอดเลยนะครับถ้าผู้ชมมีที่ดินแบบนี้นะครับก็เอาความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ทีนี้ถ้านาย เอ จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับจะทำยังไงคือไม่ต้องการให้ที่ดินตรงนี้ตกเป็นภาระจำยอมของนายบีอ่า ยกตัวอย่างเช่นนาย เอ อาจจะทำความตกลงกับนายบีว่าให้นายบีใช้ชั่วคราว เมื่อนายบีมีทางออกทางอื่นแล้วก็จะคืนตรงนี้ให้อ่า อันนี้มันก็จะไม่เข้าเรื่องภาระจำยอมหรือนาย เอ อาจจะทำสัญญาให้นายบี ใช้ที่ดินตรงนี้โดยมีค่าตอบแทนอาจจะจ่ายกันเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆอะไรก็ได้นะครับเพื่อรักษาสิทธิ์หรือสงวนสิทธิ์ตรงนี้ของเราเอาไว้ไม่ให้มันตกเป็นภาระจำยอมของแปลงอื่นไปอันนี้ก็เป็นวิธีการที่นายเอก็จะสามารถปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้เช่นเดียวกันทีนี้หลายท่านก็อยากทราบว่าไปจดทะเบียนภาระจำยอมเนี่ยมันต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียค่าใช้จ่ายเยอะไหมนะครับ นะครับทีนี้การจดทะเบียนภาระจำยอมสองแปลงนี้ตกลงปลงใจกันจูงมือกันมาค่าใช้จ่ายตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าจะจ่ายกันเท่าไหร่ <laughs> ก็ตกลงกันไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินนะครับถ้าเป็นการจดภาระจำยอมให้กันโดยไม่มีค่าตอบแทนอย่างเช่นพี่น้องกันอย่างเงี้ยอยากจะให้เดินผ่านนะครับอ่าเพื่อให้ที่ดินแปลงข้างในมีมูลค่าสูงขึ้นด้วย นะครับ ก็อันเนี้ยถ้าไม่มีค่าตอบแทนเนี่ยเสียค่าจดทะเบียนภาระจำยอมเนี่ยแค่ห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้ามีค่าตอบแทนให้กันนะครับค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนก็ร้อยละหนึ่งจากค่าตอบแทนที่มีให้กันตรงนี้นะครับแล้วก็เสียค่าอากรสแตมป์ห้าสิบสตางค์ค่าภาษีไม่ต้องเสียเรียกก็เรียกว่าไปทำให้มันถูกต้องนะครับค่าใช้จ่ายก็เล็กน้อยเท่านั้นเองอ้าววันนี้คิดว่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ ก็คงจะเข้าใจเรื่องภาระจำยอมกันละก็ใช้ความรู้ตรงนี้นะครับก็ไปดำเนินการกับแปลงที่ดินตัวเองให้มีความเหมาะสมครับว่าที่ดินแปลงเราควรจะบริหารจัดการกันอย่างไรหากท่านผู้ชมอยากติดตามความรู้ด้านที่ดินแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือติดตามที่เพจ Facebook ของคลินิกที่ดินครับก็จะพบกับผมนะครับนายเกรียงไกรศรีฟ้านำความรู้ด้านที่ดินมาบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนอย่างง่ายๆนะครับท่านก็สามารถนำไปใช้ในการบริหารทรัพย์สินหรือนำมาเป็นความรู้ในการป้องกันการซื้อที่ดินไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจความรู้ด้านที่ดินแบบนี้ท่านสามารถที่จะกดติดตามในเพจ Facebook ของคลินิกที่ดินครับผมก็จะให้ความรู้ด้านที่ดินเนี่ยตอนนี้ก็ร้อยกว่าคลิปแล้วนะครับท่านสามารถเข้าไปติดตามและหาความรู้ได้เลยนะครับและท่านที่มีปัญหาข้อสงสัยด้านที่ดินอยากจะสอบถามอยากจะพูดคุยกับผมนะครับพบกันได้ในรายการคลินิกที่ดินพบประชาชนในวันพุธและวันเสาร์เวลาสองทุ่มนะครับซึ่งในรายการท่านสามารถฝากคำถามไว้หรือจะโทรพูดคุยกับผมในรายการสดเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ผมเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนสามารถสื่อสารกับผมได้โดยตรงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ